อันนี้คือวิถีชีวิตของคนกรุงเทพนะ อันนี้เป็นช่วงบ่ายๆแล้วนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ မင်္ဂလာပါ Xin chào 你好 สำบายดี สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ นี่ครับ ก็เป็นถนนนี้เป็นถนนรามคำแหงนะฮะ รามคำแหง หรือว่าสุขาภิบาล 3 เมื่อก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นถนนรามคำแหงแล้วนะ ตรงนี้ก็จะไปตัดโน่นนะฮะ ออกวงแหวนได้นะฮะ ไปบางปะอิน หรือว่าไปขึ้นมอเตอร์เวย์ไปชลบุรีได้นะฮะ นี่นะที่ป้ายโน้นนะฮะ เนี่ยนะ ที่ผมซูมให้ดูนะครับ นี่ฮะ เนี่ยเส้นทางนี้ก็เดี๋ยวนี้สะดวกสบายนะ นี่ก็มีนี่ฮะรถไฟฟ้านะฮะ ตอนนี้ก็แถบนี้ก็เสร็จประมาณสัก น่าจะสัก 80 85แล้วครับ 85% แต่ว่าบางพื้นที่ข้างล่างเขายังไม่ได้นี่นะฮะ บางช่วงก็ยังมีการก่อสร้างกันอยู่นะฮะยังไม่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นถนนรามคำแหงนะฮะ ยาวไปถึงโน่นเลยนะครับ นี่นะไปถึงลำสาลีหรือฮะโน่นนะเส้นนี้มันจะไปถึงรามคำแหงนะผ่านหน้ามหาลัยรามคำแหง ไปคลองตันไปสุขุมวิท 71 แล้วก็ไปตัดกับสุขุมวิทได้นะครับ เส้นทางนี้นะครับเนี่ยเป็นทางตรงอย่างเดียวนะครับ นี่ครับพอดีวันนี้ผมมานี่นะครับ มารับลูกสาว ลูกสาวเข้ามาสอนพิเศษนะครับ แถวรามคำแหง 156 นะครับ ก็ใกล้ๆแถวเตรียมน้อมนะครับนี่ครับน้องๆเขาก็เลิกแล้วนะครับ มีผู้ปกครองมีอะไรมารับผมก็เป็นในฐานะผู้ปกครองคนหนึ่งก็มารับลูกสาวผมนะครับ ลูกสาวผมก็มาสอนพิเศษตรงนี้นะเดินมาแล้วนะโน่นลูกสาวผม <laughs> โอเคนะครับ ขอจบคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ่ายทำอะไร เดี๋ยวผมจะไอ้นี่ให้นะรีวิวให้นะครับ อีกสักครู่นะครับ พบกันใหม่นะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็จะกลับแล้วครับ นี่ฮะ กลับแล้ว นี่คือเส้นทางถนนรามคำแหง เราก็จะมุ่งเนี่ย ยูเทิร์นรถตรงข้างหน้านี่ครับ นี่ จะออกไปเส้นทางแถวสุวินทวงศ์นะครับ เส้นทางสุวินทวงศ์นี่ รับชมกันไปนะครับ FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นช่วงบ่ายของวันอาทิตย์แล้วนะครับ ประมาณบ่าย 2 โมงกว่าๆ นิดหน่อยนะครับ นี่เราจะยูเทิร์น นี่ยูเทิร์นตรงนี้นะครับ นี่ยูเทิร์นกันแล้ว นี่ครับ เราก็จะไปกันเลย ดีหน่อยครับ วันอาทิตย์รถไม่ค่อยติดนะครับ วันอาทิตย์รถไม่ติดนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ FC ทุกท่านหรือว่าท่านผู้ชมนะครับ เวลาขับรถขับอะไรก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ อย่าขับกันเร็วนะครับ ด้วยรักและห่วงใยเขมชาติ ชาแนลนะครับ นะครับ FC นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ FC ผมขอปิดคลิปเส้นทางการเดินทางนะฮะ วันนี้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ตอนนี้น่าจะมีโฆษณาเข้านะครับ อย่าข้ามโฆษณานะครับ โฆษณานิดหนึ่งก็เป็นค่าน้ำมันของผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เขมชาติ ชาแนลครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับ